สวัสดีครับผม Nguyen Archery พอดีมีท่านผู้ชมสอบถามนะครับว่าหลังยิงธนูเสร็จควรเอาสายธนูลงทุกครั้งหรือเปล่านะครับ ควรเอาสายธนูลงนะครับ เพราะว่าการที่เราขึ้นสายธนูค้างไว้นะครับ อาจจะทำให้ตัวธนูล้าได้นะครับล้าก็คืออ่าธนูเราอาจจะ สี่สิบห้า ปอนด์เราขึ้นสายไว้นานๆเนี่ยอาจจะทำให้ปอนด์มันลดลงเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสอง ได้นะครับ หรืออ่ารูปทรงอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ เพราะว่ามันเกิดแรงเครียดสะสมตลอดนะครับ อันนี้ก็ควรเอาสายธนูลงแล้วก็เก็บไว้ดีๆนะครับ อาจจะใส่ถุงหุ้มไว้หรืออาจจะแขวนไว้นะครับไม่ให้โดนแดดไม่ให้ไม่แดดส่องโดนนะครับ แล้วก็ไม่ให้โดนความชื้นหรือว่าอยู่ในที่อับให้เก็บในที่แห้งแล้วก็มืดนะครับ อันนี้ก็จะดีนะครับ ช่วยรักษาธนูเราได้ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราควรเอาสายธนูลงก็คืออาจจะป้องกันนะครับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากคนที่เขา ไม่ได้ยิงธนูเช่นบางทีเนี่ยเราขึ้นสายทิ้งไว้อย่างเงี้ยอาจจะมีคนที่ไหนไม่รู้เอาธนูเราไปดึงเล่นหรือว่าไดไฟก็อาจจะทำให้ธนูเสียหายได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอะไรมาชนทำให้ธนูเราล้มฟาดอาจจะแตกหักเสียหายได้นะครับ ก็เป็นข้อระวังนะครับอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเก็บรักษาธนูก็คือเรายิงเสร็จควรจะลดสายธนูแล้วก็เก็บไว้นะครับ